สวัสดีครับหากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดพระพยอมเตือนสงฆ์ลงหน้าหน้าทองแตะตัวจับมือสีกาเป็นสิษย์นอกครูจะมีแต่ตกตำ่ำ30มีนาคมจากกรณีที่มีผู้ใช้ f เฟ e บ o ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพพระสงฆ์ทำพิธี ลงหน้าหน้าทองให้กับสีกาหลายคนโดยมีพฤติกรรมการแต่เนื้อต้องตัวใช้นิ้วแต่หน้าผากและจับมือทำให้เกิดกระแสพาวิจารณ์ดราม่าในโลกโซเชียลว,ว่าไม่เหมาะสมล่าสุดผู้สื่อข,ข่าวเดินทางไปที่วัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบ,บุรีเพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าวกับพระพยอมหรือพระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดกล่าวว่า การลงหน้าหน้าทองโดยปกติแล้วจะต้องใช้ทูบและเทียนในการทำพิธีแต่จากกรณีนี้จะเห็นว่าเป็นการจับด้วยมือแต่หน้าผากศีกาตนเพิ่งเห็นเป็นรายแรกแต่จะมีที่อื่นอีกหรือไม่ตนไม่ทราบแต่ครั้งนี้เห็นชัดเจนตนจึงขอใช้คำว่าสิทธินอกครูธรรมดาแล้วพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมครูครูเสกครูสวด ครูเจิมครูศักด์เป็นครูที่นอกเหนือจากพระบรมครูใครที่ไม่เอาพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูแต่ไปนับถือครูอื่นแทนและมาอ้างว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าทำได้ตนมองว่าไม่ควรทำถ้าทำลงไปแล้วจับสีกาไปแล้วถือว่าอาบัติถือว่าโลกะวัชชะแต่ละวัดนะ่ะที่คิดจะทำแบบนี้ ขอให้รักษาประเพณีเดิมเอาดอกไม้ทูบเทียนเอาดอกบัวเคาะก็ว่ากันไปซึ่งทางวัดตนนั้นก็ไม่มีการทําพิธีเช่นนี้เพราะเป็นการหากินถ้าจะเป็นพระแค่บิณฑบาตก็ควรจะพอแล้วให้หาวิธีอื่นมาทำแทนดีกว่าจะไปจับจะไปแตะขนาดนั้นในการที่พระสงฆ์ทําเช่นนี้เป็นการผิดถ้าไม่เอาพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูไปนับถือครูอื่น ก็จะมีแต่ตกต่ำจะต้องเดือดร้อนในใจภายหลังเพราะจากที่ดูแล้วพระสงฆ์ที่ทำพิธีอายุก็ยังไม่มากซึ่งการทำพิธีลงหน้าหน้าทองมีหลายแบบและมีเยอะอย่าเป็นผีเน่ากับโรงผุเป็นผู้หญิงก็อย่ายื่นหน้ายื่นตาไปให้พระเป็นพระก็อย่ามิ่นเมไปเกี่ยวข้องกับพรหมจันทร์ทุกอย่างจะได้บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบ ความคืบหน้าล่าสุดคำทํานายหมอปายประวัติศาสตร์มีนายกสองคนยังไม่เห็นหีบเลือกตั้งเหมือนเดิมก็ยังไม่เห็นแต่เห็นมีการจับมือคุยกันแฮปปี้เอนดิ้งไปหากันคุยกันชัดเจนร่วมกันคำถามถัดมารัฐบาลแห่งชาติวันนี้ที่ต้องพูดเพราะว่ากระทบกับปากท้องของประชาชนมันต้องเลือกข้าง แต่งานนี้เลือกไม่ได้วงเล็บนี่เป็นครั้งแรกท้าอย่างตรงไปตรงมาตามที่ท่านโยมสื่อสารมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้เยอะๆนะวงเล็บและคนวันอื่นๆอย่างปิยบุตรพระเก้าไกลทิมพิธาและอีกมากมายไม่มีปัญญาหรอจะเป็นการรวมกลุ่มโดยที่ไม่มีใครมีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ทุกคนได้ผลประโยชน์ทั้งหมดทุกคนจะร่วมกันสร้างนโยบายเพื่อประชาชนคนไทยวงเล็บและเมื่อถามต่ออีกว่าเมื่อร่วมมือกันร่วมใจกันอย่างนี้ประชาชนจะได้รับหรือเสียประโยชน์จากการจับมือของคนเกิดวันที่ยี่ิเอ็ดทั้งคู่ประชาชนจะได้บางกลุ่มเปรียบเทียบเป็นพีระมิดครึ่งบนได้ประโยชน์ครึ่งล่างเสียผลประโยชน์กลุ่มล่าง จะได้ประโยชน์ต่อเมื่อเราทำงานเราคือแรงงานหลักเราถึงได้ประโยชน์แต่สิ่งที่เสียคือคนนอกประเทศเข้ามาครอบครองทรัพย์สินส่วนใหญ่มีอำนาจเหนือเราและคนไทยที่มีเงินและมีคอนเน c t ชันเท่านั้นที่ได้ประโยชน์สูงสุดคนระดับกลางจะทำอย่างไรภาษาไม่ได้คอนเน c t ชันไม่มีจะทำยังไงเราเคยเป็นเจ้าของกิจการแต่วันหนึ่ง ลดไปเป็นพนักงานพนักงานไม่ได้เสียเกียรติแต่วันหนึ่งพนักงานจะทำยังไงก็ได้ให้เป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดในประเทศและต้องมีกฎหมายที่สำคัญที่สุดที่ต้องใช้คนไทยกี่เปอร์เซนต์ต้องชัดเจนเพื่อเรานั้นจะได้ไม่เสียเปรียบอันนี้นะ่ะคือการช่วยเหลือเขาจะคิดกันเอาคนอื่นเข้ามาทำให้ประเทศนี้เจริญเพราะว่าเรานะ่ะอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยว และคนรากหญ้าจะอยู่อย่างไรนึกถึงพวกเรากันบ้างความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายออกมาทํานายเกี่ยวกับดวงเมืองประเทศไทยปี่ 2, 5 6 6 6ดังนี้ครับคนแดนไกลว่าอย่างไรหมอปลายตอบว่าแฮปปี้หมดแล้วจุบป,ปากกันดูดดื่มนักการเมืองท่านยมแบ่งเป็นสองกลุ่มไม่ได้แบ่งว่าเป็นค้านหรือเป็นรัฐบาลเป็นแค่ยุคเก่ากับยุคใหม่ยุคเก่าก็ยังอยู่ แต่แฮปปี้แต่ยุคใหม่นี่คือกลุ่มที่ไม่เข้าใจแต่ถึงเวลาวัยรุ่นก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะได้เลือกอยู่ดีคือยังไม่เห็นภาพตัวเองที่เป็นพระที่จะได้บินกลับมาแล้วจะมาเลือกตั้งวงเล็บจินตนาการให้ชัดเจนอีกหน่อยท่านยมกระซิบหมว่าภาพที่เห็นบทสนทนาเป็นอย่างไรหมอปลายตอบว่า อันนี้คงพูดไม่ได้ค่ะผู้ใหญ่ท่านคงรู้ว่าถ้าเราพูดอะไรออกไปคงจะโดนจับวงเล็บแต่ท่านพูดท่านพูดวงเล็บย้ำอีกทีพอคอ happy ending ทุกคนแล้วดูว่าเราจะทำอย่างไรจริงๆนะ่ะเราคนไทยวางแผนเลยจะหากินยังไงพักไหนอยากหาเสียงเอาเลยค่ะเรื่องการศึกษาปูพรมเรื่องการศึกษาเป็นหลักภาษาอังกฤษ รัสเซียจีนเอาให้ครบประเทศมหาอำนาจภาษาฮินดีต้องมีต้องพูดให้ได้ไม่ว่าเราจะเรียนเกรดไหนก็ได้น่ะไม่ต้องแคร์เราพูดภาษาได้เราหากินได้เราจะอยู่รอดประเทศเล็กลงเศรษฐกิจดีเห็นได้ชัดเจนมองเห็นต่างชาติเยอะแยะเยอะแยะดูแล้วน่ะเป็นประเทศเศรษฐกิจดีมีหลายชาติหลายภาษามิกซ์กันอยู่ในเมืองไทย ฟรีดอมมากเรานะ่มองสมัยก่อนอเมริกาเป็นแบบนั้นเราอาจจะไม่ต่างกันเพียงแต่ประเทศของเรานะ่มันเล็กเลยมองเห็นความแออัดค่ะเศรษฐกิจดีหรือไม่หมอปลายตอบว่าอาสังหาจะดีโรงแรมท่องเที่ยวดีการศึกษาดีมองถึงการศึกษาปัจจุบันอาชีวะแย่แล้วแต่ตอนนี้นะ่แต่ต่อไปนั้นอาชีวะอาจจะกลับมารุ่งเรืองวงเล็บ มีข้อแม้ไหมจะเอาคนต่างประเทศกลับมามีค่ะมีทั้งทุนทั้งอะไรพอสมควรแต่ถามว่าใจไม่อยากให้กลับไม่อยากให้กลับมาเพราะคำว่าแฮปปี้เอนดิ้งอาจจะเอนดิ้งแค่พีเรียดใดพีเรียดหนึ่งประเด็นถัดมาเงื่อนไขคนต่างแดนกลับมาวงเล็บถ้าเป็นเงื่อนไขคนแดนไกลกลับมาแล้วจะออกไปอีกไหมหรือยังไงก็ไม่รู้ หมอปลายตอบว่าอาจจะกลับไปเพิ่มอีกหนึ่งคนก็ได้วงเล็บพยักหน้าอย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงคุณหน้าหน้าขาวที่หลวงพี่ปลายเคยทำนายว่าลักษณะนายกคนใหม่จะหน้าขาวยิ้มเก่งปัจจุบันน่ะหลวงพี่กล่าวสรุปหลังจากมีภาพเมื่อวานวงเล็บหมายถึงการจับมือคนสองคนแฮปปี้เขาเป็นเบอร์สามอ่ะแต่ก่อนน่ะเขาเบอร์หนึ่งเบอร์สองถามว่าเขายอมหรอ เขายอมเพราะเขาน่ะก็แฮปปี้แบ่งสัรปันส่วนแล้วเป็นใครก็ยอมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคําทํานายล่าสุดของหมอปลายความคืบหน้าล่าสุดช็อกเลือกตั้ง2,566หมอป่ายชี้ไทยมีนายกสองคนยำ้ำหลังสงกรานสยองหมอป่ายพรกระซิบเผยดวงการเมืองปี2,566เผ็ดร้อนเลือกตั้งใหม่ไม่เห็นท่านยมกระซิบ เห็นภาพการพูดคุยที่ลงตัวของสองฝั่งฝ่ายค้านและรัฐบาลจับมือร่วมมือร่วมใจของคนที่เกิดวันที่ยีเอ็ดทั้งสองคนพิธีกรถามย้ำบทสนทนาคืออะไรเล่าได้ไหมหากย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ก่อนๆหลวงพี่ปายคุยกับไถฐท้องจะไม่เคยทักข้อมูลเยอะมากเท่านี้มาก่อนถึงแม้ว่าจะมั่นใจในการทำนายแต่ทุกครั้ง ก็ยังมีความกังวลใจเมื่อบทสัมภาษณ์ออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างยิ่งหนึ่งปีให้หลังมีภาพลักษณ์เป็นภิกษุณีก็อาจจะมีความไม่เหมาะสมอยู่บ้างแต่ครั้งนี้หลวงพี่ปายให้รายการมาที่บ้านอีกครั้งขอย,ย้ำว่าบทสัมภาษณ์นี้เราคุยกันเมื่อยิมสามกุมภาพันธ์2566้ยหโดยหลวงพี่ปายกล่าวว่าอย่างไรก็ตามครั้งนี้ต้องพูดดวงการเมืองจากนี้จนถึงเดือนพฤษภาคม หลังสงกรานจะเป็นอย่างไรใครขึ้นแท่นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่มีเลือกตั้ง2566หรรือไม่คนแดนไกลได้กลับมาไหมโปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านเลือกตั้งใหม่มีนายกรัฐมนตรีสองคนหลังสงกรานหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นขอชี้แจงก่อนว่าใช้คนละศาสตร์ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นน่ะการเปลี่ยนดวงทางของหลวงพี่จะเปลี่ยน ในวันที่15มีนาคมแล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งช่วง15กุมภาพันธ์รู้สึกว่าจะมีการตัดสินใจในช่วงนั้นจนถึงวันที่ย2ิกุมภาพันธ์วงเล็บยุบสภาหระอไม่แน่ใจแต่มีการตัดสินใจอย่างใหญ่หลวงของใครของประเทศไทยทั้งหมดว่าเขาจะทำยังไงขอหยิบพวยวันเกิดของแต่ละคนเมื่อวานยีิบสองกุมภาพันธ์เป็นการตัดสินใจใหญ่ ไม่มีไม่มีถามว่าแล้วเห็นได้อย่างไรก็ท่านโยมค่ะท่านบอกว่าเมื่อวานน่าจะไฟนอนแล้วจะอยู่หรือไปจะทำอะไรกันแน่ที่ประกาศไว้อาจจะเป็นแค่คำพูดให้ดีใจแต่คนที่ทำให้สนใจนะ่ะจะบอกเลยว่าปีนี้คนที่เกิดวันที่ยิมเอ็ดมีอิทธิพลต่อประเทศชาติมากวันที่ยิมเอ็ดมีคุณอุ้งอิงแล้วก็คุณประยุทธ์ค่ะซึ่ง เป็นสองขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆมีอีกคนหนึ่งคือวันที่11คุณประวิทย์แต่11นี่นะตัดไปก่อนท่านโยมบอกว่ายิมเอ็ดเนี่ยจะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังแต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนใครจะอยู่ใครจะไปแต่ขึ้นทั้งคู่นะหลายเมื่อพิธีกรถามต่ออีกว่าหากมีการเลือกตั้งจะมีแกนนำไหมเวลาเราจะมีรัฐบาล ข้างล่างวงเล็บหมายถึงนรกท่านยมจะใช้ศัพท์ง่ายๆขึ้นมาจัดตั้งปุ๊บองค์กรของนรกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเถียงโต้แยง้งฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเซนอนุมัติแต่ละฝั่งนะ่ะจะต้องมีผู้นำท่านบอกว่าสองคนนี้ได้ขึ้นซึ่งท่านบอกว่าคนที่จะได้เป็นสองคนนี้เกิดวันที่ยีิเอ็ดวงเล็บจะแข่งกันอย่างไรไม่รู้หรือช้อยที่สองคือร่วมกันเป็นรัฐบาลไม่รู้แหละ แต่ขึ้นสองขึ้นคู่ไม่ได้ขึ้นเดียวและมีการจับมือ